ครับ สวัสดีครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเกษตรทดลองนะครับ อ่ะครับ คลิปนี้ก็ ไอ้ผมมาอัปเดตนะครับ เอ่อก็มีบางคนว่าให้เบิ่งไปด้นๆเนาะว่าปุ๋ยตัวใดเป็นจั่งใดแหน่นะครับ ก็มื้อนี้ผมได้มีโอกาสออกมาแต่ว่ามันตอนเช้าแหน่แสง แสงภาพมันก็สิบ่อันนี้ปานใดเด้อครับมันก็สิเหลื่อมๆแหน่จักหน่อยเนาะเออเพราะว่าตอนนี้มันตอนเช้าประมาณ ไอ้แปดโมงนะครับเจ็ดโมงแปดโมงเช้านะครับ ก็ให้อัปเดตเบิ่งว่าปุ๋ยสามตัวที่ผมได้ถ่ายคลิปลงไปนะครับว่า มันมี ความต่างจั่งใดแล้วหลังจาก เกือบยี่สิบมื้อนะครับต่างคนต่างเกือบยี่สิบมื้อนะเออตัวนี้ก็ประมาณสิบเจ็ดมื้อสิบเจ็ด สิบแปดมื้อ ตัวนั้นก็สิบหก แปดแปดนะครับ ส่ำกันนะครับเกือบยี่สิบมื้อส่ำกันนะครับกับฝั่งนี้ยูเรียนะครับยูเรีย สี่สิบหกศูนย์ศูนย์นะครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็นสามสิบศูนย์ศูนย์นะครับนี่สามสิบศูนย์ศูนย์ นะครับเดี๋ยวซูมให้เบิ่งสามสิบศูนย์ศูนย์ก่อนเนาะ คูณครับสามสิบศูนย์ เออ ก็ ถ้าเอาตามสายตาผมเอาตามสายตาผมแนมอยู่ตอนนี้นะ คือ สามสิบศูนย์ศูนย์กับสี่สิบหกศูนย์ศูนย์นี่จืดพร้อมกันนะครับนี่ตัวนี้ก็ขึ้นเหลืองๆละนะเริ่มขึ้นเหลืองละเกือบยี่สิบมื้อนะครับเกือบยี่สิบมื้อ นะครับแต่ว่ามีตัวเดียวที่ ที่ยังใบดำก็คือสิบหกแปดแปดนะครับสิบหกแปดแปดใบยังดำอยู่ นะครับใบยังดำแต่ว่าสามสิบศูนย์ศูนย์นี่เหลือง เหลืองว่าง่ายเหลืองพร้อมกันกับยูเรียเลยนะครับเพราะว่าใส่มือเดียวกันแต่ว่าสีเดียวกันเลยนี่ ตอนนี้คือยืนยืนยืนแนมสามสี่ศูนย์ศูนย์กับสี่สิบหกศูนย์ศูนย์นะครับแนมบ่ออกว่าตัวใด ตัวใดปุ๋ยตัวใดนะครับแบบว่ามันคือกันเลยนะครับ มันคือกันเลย แต่ว่าตัวนี้มีความต่างนะครับ เออแต่ว่าตัวตัวตัวสิบหกแปดแปดนี่มีความต่างก็คือใบยังดำนะครับใบยังดำอยู่ ยี่สิบมื้อผ่านมาแต่ถามว่าเหลืองขึ้นบ่เหลืองคือกันนะครับเหลือง แต่ว่าเหลืองขึ้น แต่ก็ยังบ่เท่าสี่สิบหกศูนย์จังซี่นะครับเออสี่สิบหกศูนย์นี่มันเหลืองเหลืองแห้งเนาะ เหลืองแห้งนะครับเดี๋ยวให้เบิ่งไกลๆเนาะเดี๋ยวเอากล่องลงไปไกลๆนะครับ นี่ครับนี่นี่นี่ ตัวนี้ สิบหกแปดแปดนะครับแต่ว่าถามว่าเรื่องต้นยาวบ่ เรื่องต้นยาวเดี๋ยวผมว่า ผมว่าสู้ตัวนี้บ่ได้เนาะสู้ตัวสี่สี่สิบหกศูนย์ศูนย์บ่ได้เรื่องต้นยาวเด้อสิลงต่ำๆให้เบิ่งครับ อ่านี้ลงต่ำๆให้เบิ่งเห็นบ่ สี่สิบหกศูนย์ศูนย์นี่มันสิได้ได้อันนั้นเนาะได้ ได้ความยาวของใบนะครับ เออได้ความยาวของใบแล้วก็ต้นก็ใหญ่ขึ้นนะครับต้นใหญ่ขึ้นแล้วก็แตกกอ ตอนแรกแถวนี้มันต้นน้อยๆเด้อครับ เห็นบ่มันแตกกอมันแตกกอนะครับ เออสี่สิบหกศูนย์มันสิได้หม้องนี้แหละแต่ว่า จืดจืดเร็วนะครับจืดเร็วกว่า แต่เขาเจ้าว่ามันจืดเร็วกว่าสามสิบศูนย์ศูนย์ด้วยซ้ำเด้อครับ เอออาจอาจจะอาจจะแม่นอยู่แต่ว่า แต่ว่าแต่ว่าตัวนี้เบิ่งเดี๋ยว สีเดียวกันเนาะสีเดียวกันนะครับตัวสามสิบศูนย์กับ สี่สิบหกศูนย์ใส่มือเดียวกันนะครับ แต่ว่าสีเดียวกัน เออเป็นสีเดียวกันนะครับ ต่างตัวนี้ล่ะ อ่ะเดี๋ยวยางไปเบิ่งกะสิประมาณนี้เด้อครับผมได้อัปเดตให้เบิ่งแล้ว สำหรับผู้ใดที่ถามมาเนาะว่า รอเบิ่งด้นๆฮอดตอนด้นๆปุ๋ยตัวใดสิจืดก่อนจั่งซี้นะครับ เออ ก็ ถามว่าตัวใดจืดก่อนก็คือ สี่สิบหกศูนย์ศูนย์นี่มันจืดพร้อมกันกับสามสิบศูนย์ศูนย์เลยนะครับ แต่ว่าเขาเจ้าว่าสี่สิบหกศูนย์ศูนย์สิจืดก่อนนะครับ เออ แต่น่าจะแม่นอยู่แต่ว่าตัวนี้ แต่ว่าใบมันยังดำอยู่เด้อล่ะสี่สิบหกศูนย์ศูนย์นะครับ นี่เดี๋ยวผมพายางมาให้เบิ่งหม่องหม่องหน้าหน้าผม อ่านี่ครับตัวนี้คือหน้าผมที่ใส่สี่สิบหกศูนย์ไร่ละห้ากิโลนะครับ เออแล้วก็หันมาทางสิบหก แปดแปด ตัวนี้ไร่ละยี่สิบห้ากิโลนะครับ โอ้มันต่างกันหลายเนาะไร่ละยี่สิบห้าโลกับไร่ละห้ากิโลนะครับ เออแต่ว่าตัวพูนสามสิบศูนย์ศูนย์ ตัวนั้นก็ สอบหนึ่งใส่ได้สามไร่จังซี่นะครับสอบห้าสิบโลใส่ได้สามไร่ เออแต่แนมเบิ่งจ้ะแนมแนมเบิ่งโตสามสิบศูนย์กับแนมโตสี่สิบหกศูนย์นะครับ เออสี สีคือกันเลยแบบพร้อมกันเลยนะเหลืองเหลืองลงพร้อมกันนะครับแต่ว่ามันสิเห็นบ่นี่นี่มันสีไอ้โตสิบหกแปดแปดนี่นะครับ มันมันสีเห็นบ่สีมันสีค้ำเข้ามาเลย เห็นบ่ครับจากจากมองหันทัดทัดจากขางมันแท้มาปุ๊บ มันสีดำเขาเลยเห็นบ่ครับนี่ดำเขา แต่ถามว่าเรื่องต้นยืดดีบ่ ผมว่าบ่ปานใด เนาะแต่ว่ามันได้ความความความดำของใบนะครับ แต่เรื่องต้นยืดยาวบ่ผมว่าผมว่ายังยังบ่ทันปานใดนะครับ สำหรับสิบหกแปดแปดเด้ แต่ว่ายูเรียนี่ หมดเร็ว นี่ตัวนี้สี่สิบหกศูนย์หมดเร็วนะครับใส่ สิบห้ามื้อมันก็หมดแล้วนะครับสิบห้ามื้อหมดแล้ว แต่ว่าตัวนี้เนี่ยผมเอามาใส่หล่อต้นมันซื่อๆนะแต่อันที่จริง ผมสิเอาปุ๋ยอย่างอื่นใส่ลงอีก ผมใส่บางปีนี่ผมใส่ปุ๋ยถึงสามเทื่อเด้อครับใส่ปุ๋ยถึงสามเทื่อ ก็ เทื่อแรกนี่ สิเป็นส่วนใหญ่สิเป็นเป็นสี่สิบหกศูนย์ศูนย์นะครับ แต่ว่า บางปีนะผมผสมเอา ผมแนะนำว่าให้ผสมสีสีสีจบกว่าเด้อครับแบบว่าเอาสี่สิบหกศูนย์ศูนย์ผสมกับ ผสมกับอิหยังล่ะ ปุ๋ยนักไถจั่งซี้นะครับ เออ เอาเอาผสมกับปุ๋ยนักไถนะบางปีผมเล่นจั่งซี้เลยเด้ผมเอาสี่สิบหกศูนย์ศูนย์นี่ผสมกับตองสิบห้าเลย นะครับ ปุ๋ยสูตรเสมอเลยนะครับลางเทื่อ แบบว่าใส่อย่างละสอบจั่งซี้นะครับ เอามาผสมครึ่งต่อครึ่งกันเลยแล้วก็หว่านลง ตอนแรกมันก็แหล่ขึ้นอยู่เดะครับ ตอนแรกมันแหล่ขึ้นดำปื๊ดเลยล่ะ แล้วพักหนึ่งมันสิเหลืองลง พอแต่มันเหลืองลงได้บ่โดนดอก ใบมันเริ่มตั้งขึ้นมันแหล่มาอีกรอบ แหล่แหล่เองเลยเด้อครับ ไอ้ใบมันสิดำดำขึ้นเองเลยโดยที่เราบ่ต้องเอาปุ๋ยมาใส่อีกนะครับ แต่ว่าตัวนี้มันสิบ่ขึ้นนะครับ เราต้อง ต้อง ต้องเอาปุ๋ยมาใส่อีก เพราะว่าตัวนี้ผมเอายูเรียใส่แค่ไร่ละห้ากิโลเนาะ อันที่จริงผมต้องเอาปุ๋ยอื่นผสมใส่นะครับ เออ แต่ว่าปีนี้ ผมลองใส่แต่ยูเรียเพียวๆเบิ่งก่อนนะครับ ว่าเป็นสิเป็นจั่งใดก็เหลืองอีหลีนะครับ เหลืองแล้วมันก็บ่ มันเหลืองลงเลยนะครับนี่ นี่มันหมดหมดแล้วเหลืองลงเลย เห็นบ่ใบ เห็นบ่ใบเริ่มเหลืองนะครับนะ มีใบเหลืองนะครับ ตัวนี้บ่ได้ฉีดยาฆ่าหญ้าเด้อครับ นามื้อนี้ขอย้ำบ่ได้ฉีดยาหญ้า หญ้ายังมีคือเก่านะ ข้างล่างยังมีหญ้า ยังมีหญ้าคือเก่านะครับ เออ นี่ครับ ก็งามขึ้นมาในระดับหนึ่งนะครับ นี่เดี๋ยวหันมาเบิ่งทางนี้ ทางนี้เป็นนาลอก นาลอกบ่ทันได้ปรับสภาพดินนะครับ นาลอกทางนี้บ่ทันได้ปรับสภาพดิน อ่า นี่ครับใบมันยังปกกันอยู่บางหม่องนี่เห็นบ่หม่องหันใบยังปกกันอยู่ ทางนั้นเริ่มตั้งละ เออ ถ้ามันจืดมันสิเริ่มตั้งนะครับ ปุ๋ย ปุ๋ยยูเรีย แต่ว่า แต่ว่าสิบหกแปดแปดนี่รู้สึกว่าใบสิปกอยู่เลย เห็นบ่นะใบยังงอพับกันอยู่เลยนะครับ เออ ตัวนี้น่าจะเป็นที่เพิ่นใส่หลายนำล่ะเนาะ น่า น่าสิเป็นใส่หลายมันก็วัดกันบ่ได้คือว่าล่ะ เออ ถ้าสมมุติว่ามาใส่ไร่ละห้ากิโลอาจจะพอกันล่ะ ผมว่าเนาะ แต่ว่า แต่ว่า คือสิบหกแปดแปดนี่เราต้องเน้นจำนวนกว่ายูเรียแหน่จักหน่อยจั่งซี้นะครับ ถ้ายูเรียจั่งซี้เราก็ เราใส่น้อยน้อยมันก็งามขึ้นส่ำกันกับใส่หลายนะครับ คืออย่างผม ผมทดลองใส่ทางเถียงนาผมทางพู้นนะ ผมใส่ไร่ละเกือบยี่สิบโลเลยไร่เดียวนะ ผมเอา ผมใส่แค่ไร่เดียวนะครับ แบบเปรียบเทียบให้เบิ่งเนาะ กับทางพี้ไร่ละห้ากิโลนี่ ถัดมาทางพี้ไร่ละห้ากิโลหมดเลย ตอนพู้นไอ้หม้องที่ใส่ไร่ละยี่สิบโลก็เหลือง ตอนนี้ครับ เหลืองพร้อมกันเลย มื้อเดียวกันเหลืองพร้อมกันนะครับ กับหม้องใส่ไร่ละห้ากิโล เออ เพราะว่ายูเรียนี่มันเป็น เป็นปุ๋ยที่เราจะใส่หลายส่ำใด แต่ว่าข้อเสียเด้อครับ คันเราใส่หลายแรงปุ๊บ มันสิงามแรงในช่วงแรกแรก งามแรงนะครับ ช่วงแรกแรกมันสิงามแรงแล้วมันสิเฮ็ดให้ ให้เกิดเป็นราเนาะ ตอนแรกผมคิดว่าเป็นเพลี้ยนะ เห็นเขาเจ้ามาคอมเมนต์ว่ามันเป็นรานะครับ แต่ว่าแถวบ้านผมเพิ่นเอายาฉีดเพลี้ยมาฉีดแล้วมันเซานะครับ ผมก็เลยคิดว่ามันเป็นเพลี้ย <laughs> ผมก็เลยเว้าติดปากมาตลอดว่ามันเป็นเพลี้ย เป็นเพลี้ย เป็นเพลี้ยนะครับ เออ เห็นเพิ่นเอายาฉีดเพลี้ยในป่าข้าวน่ะมาฉีดนะครับ มัน มันเซาเฉยนะครับ มันหายไปภายในบ่ บ่โดนมันก็เริ่ม เริ่มเสียไปเลยนะครับ เออ แต่เขาเจ้าว่ามันเป็นรานะครับ มันเป็นเชื้อรานะครับ ก็นี่เลยบ่รู้กันนะครับ <laughs> ผมก็บ่แน่ใจว่ามันเป็นจั่งใด เห็นแต่เขาว่าเป็น เป็นเพลี้ยนะ อ่า นี่ครับ ฝั่งนี้เป็นสิบหกแปดแปด สิบหกแปดแปดนี่ถ้าเกิดใส่ไร่ไร่ละห้ากิโลนี่ก็อาจอาจจะสูสีกันนะครับอาจจะสูสีกัน นี่ครับ ก็ ไอ้ ปุ๋ยนี่บ่ ไอ้ข้าวนี่นะครับ เรื่องใส่ปุ๋ยนี่สำคัญแรงเด้อครับ เออผมขอย้ำทุกคลิปเลยผมเว้าถึงทุกคลิปเลยเรื่องเรื่องใส่ปุ๋ยนี่ ถ้าเกิดเราใส่ปุ๋ยผิดช่วงผิดอันนี้มันนะครับ มันสิบ่ได้ได้ผล นะครับคืออย่างสมมุติว่า เราเอาปุ๋ยตองสิบห้าปุ๋ยตองสิบห้านี่มันปุ๋ยตกท้ายแล้วเนาะ เออปุ๋ยปุ๋ยตกท้ายแล้วถ้าเราเอาปุ๋ยตองสิบห้าหรือว่า อิหยังก็ว่าไปที่มันเป็นปุ๋ยรับหมากลำฮวงนะครับเออปุ๋ยรับหมากลำฮวงร้านเขาสิบอกดอกเราไปถามเขาเขาก็บอกว่าเอาปุ๋ยตัวนี้ตัวนี้ ใส่ช่วงท้ายนี่ใส่ช่วงต้นจั่งซี้นะครับ ถ้าเกิดเราเอาปุ๋ยช่วงท้ายมาใส่ช่วงต้นผมเคยแล้วปีหนึ่งเนาะ ปรากฏว่าข้าวมันสิบ่ถมหญ้านะครับเพราะว่าปุ๋ยช่วงท้ายนี่มันสิบ่ฟึดฟัดคือปุ๋ยใส่ช่วงต้นเดะครับ ปุ๋ยใส่ช่วงต้นนี่ช่วงข้าว หว่านใหม่จั่งซี้นี่ มันสิอีกแบบหนึ่งมันสิมันสิงามฟึดฟัดเพื่อที่จะถมถมหญ้านะครับคุมหญ้านะครับ แต่ถ้าเกิดเราไปไปเอาปุ๋ยช่วงต้นมาใส่โอ้ช่วงท้ายมาใส่ ช่วงต้นเราเอาปุ๋ยช่วงท้ายมาใส่ช่วงต้น ข้าวน่ะมันสินิ่งเลยครับเหมือนเหมือนมันบ่งามขึ้นเนาะเหมือนแบบอยู่นิ่งๆอยู่หั้นล่ะแต่ว่าถ้านามีน้ำแช่ก็ได้อยู่ มันสิค่อยงามขึ้นทีละน้อยทีละน้อยทีละน้อยนะครับถ้าเกิดนามีน้ำแช่บ่มีหญ้านะจั่งซั้นนะครับเออก็พอได้อยู่ แต่ว่า ผมแนะนำว่าเอาปุ๋ยที่มันเหมาะกับช่วงมันดีกว่า มันสิได้ผลดีกว่า นะครับ เออนี่เบิ่งอย่างจั่งซี้นาบ่มีน้ำเชื่อบ่ครับบ่มีน้ำเดะนี่ แต่ว่าผมสามารถเฮ็ดให้มันงามได้เพราะว่าหยัง ผมใส่ปุ๋ยให้มันถูกนะครับก็คือเอาปุ๋ยหนักหนามาใส่ช่วงต้นนะครับมันก็สิพึบขึ้นมาเลย เออมันสิงามพึบขึ้นมาแล้วคราวนี้มันก็ คุมหญ้าคุมหญ้าไว้นะครับ คุมหญ้าไว้บ่ให้หญ้าขึ้น เออเป็นจั่งซี้ล่ะนะครับ นี่แหละครับการใส่ปุ๋ยก็เว้าถึงสองอย่างเนาะในคลิปนี้นะครับเว้าถึง มาอัปเดตให้เบิ่งว่าปุ๋ยสามตัวนี่ยี่สิบมื้อแล้ว ตัวใดจืดก่อน ก็สรุปเด้อครับ สามสิบศูนย์ศูนย์กับสี่สิบหกศูนย์ศูนย์จืดพร้อมกัน แต่ว่าหม้องอื่นเขาเจ้าว่าสามสิบศูนย์ศูนย์น่ะจืดทีหลังเดะเออจืดจืดช้ากว่าสี่สิบหกศูนย์ศูนย์อาจจะแม่นคือเขาว่าล่ะนะครับ แต่ว่าหม้องข้างๆผมนี่มันจืดพร้อมกันเลย สีเดียวกันเลยนะครับ ก็ เหลือสิบหกแปดแปดที่ใบยังแหล่ นะครับอ่ะครับขอบคุณหลายๆที่เบิ่งจนจบคลิปคลิปนี้ก็ นี่ครับพามาเบิ่งข้าวเบิ่งน้ำผม ครับนี่หน้า นี่หน้าหน้าลอกมีน้ำแน่อยู่หน้าลอกพอพอมีน้ำแน่อยู่แต่ว่าฝั่งที่บ่ได้ลอกเนาะ นี่ฝั่งที่บ่ได้ปรับที่นานะครับบ่มีน้ำเลย น้ำซึมหายหมด นะครับถามว่าข้าวแตกกอดีบ่เดี๋ยวพาให้เบิ่งแหน่ก็ได้ก่อนจบคลิปเนาะ เบิ่งเดี๋ยวครับ เบิ่งก้อเขา นี่ครับก้อเขา ปั้นตะไคร่เลยเนาะ ก็ผมหยอดอยู่ประมาณห้าเม็ด ถึงสิบเม็ดนะแต่ว่าบ่เกินสิบเม็ดนะแต่ต่อต่อเหงานี่แต่ส่วนใหญ่มันจะขึ้นห้าต้นเป็นส่วนใหญ่ตามตามที่ผมเบิ่งนะห้าต้น สามต้นนะครับ